สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล หรือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียว ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2495 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต มีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ บรมจักรยาดิศรสันตติวงศ์ เทเวศธำรงสุบริบาล อภิคุณูปการมหิตลาดุลเดช ภูมิพลนเรศวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์ บรมขัตติยราชกุมาร ต่อมาในวันที่ 14 และ 15 กันยายน 2495 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ทรงเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ในเย็นวันที่ 14 กันยายน 2495 และในเช้าวันรุ่งขึ้นจึงมีพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ในห้องพิธี ในปี 2499 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงเริ่มศึกษาระดับอนุบาล ณ พระที่นั่งอุดรภาค บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ก่อนจะทรงเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนจิตรลดา จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงส์มีด เมืองซีฟอร์ด แคว้นซัสเซ็ก และระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์ เมืองสตรีท แคว้นซอมเมอร์เซต สหราชอาณาจักร ระหว่างปี 2509 ถึง 2513 ด้วยความที่ทรงโปรดวิชาทหาร จึงทรงเข้าศึกษาระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิง เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ เครือรัฐออสเตรเลีย ก่อนจะทรงเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทูน กรุงแคนเบอร์รา และทรงได้รับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต การศึกษาด้านทหาร คณะการศึกษาด้านทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ เครือรัฐออสเตรเลีย เมื่อปี 2519 ขณะมีพระชนมายุ 20 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย ให้ดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ตามโบราณขัตติยราชประเพณี เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2515 มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สิริกิติยสมบูรณ์สว่างควัฒน์ วรขัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตละพงศ์อดุลยเดช จักรีนเรศยุพราชวิสุทธิ์ สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งในวาระนั้นได้ทรงถวายสัตย์ปฏิญาณในการพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งแสดงถึงน้ำพระราชฤทัยที่ทรงมุ่งมั่นจะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อชาติ บ้านเมือง และประชาชนชาวไทย ความว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกระทำสัตย์ปฏิญาณ สาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ท่ามกลางสันนิบาตนี้ว่า ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอิสริยศักดิ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้ด้วยชีวิต จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่าง โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญสงบสุข และความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่